ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปั้มไลค์ ปั๊มหัวใจใน TikTok กันนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เข้า Google นะครับ พิมพ์ KMM-TH นะครับ เว็บไซต์อยู่เว็บแรกเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะครับ ให้เพื่อนสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ถ้าคนไหนมีแล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ หน้าสมัครสมาชิกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลนะครับ เบอร์โทรนะครับ รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนะครับ และติ๊กสองอันนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ พอสมัครแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินได้เลยนะครับ ล็อกอินมาแล้วนะครับ หน้าตาเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ กดหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับ ผมมาสอน TikTok นะครับ ให้กดไปเลือกเลือกที่ TikTok เลยนะครับ ก็จะมีการบริการตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูได้เลยครับ มีบริการอะไรบ้างนะครับ ผมจะมาสอนปั๊มหัวใจนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ออเดอร์ที่ สี่แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ พอเลือกแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อ่านคำอธิบายลักษณะตรงนี้นะครับ อ่านให้ครบถ้วนนะครับ พออ่านแล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์นี้คือลิงก์ที่เราต้องการปั๊มนะครับ ให้กดไปที่ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอมาวิดีโอหนึ่งนะครับ ที่ต้องการจะปั๊มนะครับ แล้วก๊อปลิงก์อันบนนะครับ แล้วกดมาวางได้เลย ปริมาณนะครับ ปริมาณปั๊มนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ กดปริมาณได้เลย ของผมเอาสัก หนึ่งพัน นะครับ ค่าบริการนะครับ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ระบบก็ทำการยืนยันแล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆสั่งซื้อแล้วนะครับ จะขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีรหัสออเดอร์ของท่านบอกนะครับ เอารหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้อีกทีนะนี้นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ ให้ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ติดต่อแอดมินโดยตรงทาง ไลน์ นะครับ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับ ไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ มีตั๋วช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เขียนหัวเรื่องนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ เรื่องให้แอดมินทางเว็บนะครับ แล้วกดส่งตั๋วไปเลยนะครับ การเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ กดมาที่เติมเงินนะครับ มี ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code ครับ True Money Wallet ครับ อั่งเปา Wallet ครับ บัตรเครดิตครับ แล้วก็คริปโตนะครับ เดี๋ยวผมสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารให้เพื่อนๆดูนะครับ จำนวนเงินนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ไปเลยตรงนี้นะครับ แล้วกดเติมเงินนะครับ คิว อาร์ Code ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสแกนได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสแกนแล้วเนี่ย ตังก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เติมเงินเสร็จแล้วนะครับ มาดูการบริการต่อนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ มี Facebook นะครับ มี YouTube มี TikTok นะครับ แล้วก็มี Instagram ข้างล่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆอ่านได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะครับ กดดูรายละเอียดด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากมีรายได้เสริมนะครับ กดแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ และกดลิงก์ของคุณนะครับ Copy ลิงก์ไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ อัตราค่าแนะนำเพื่อนๆได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้ เอาละครับ เราไปดู ไลค์ที่เราปั๊มกันเลยดีกว่านะครับ ตรง TikTok นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ กด refresh สักหนึ่งทีนะครับ โอเค ตอนนี้ยอดไลค์ก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ ปั๊มยอดไลค์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ